สกิฟอนเนี่ะน่าเป็นแหงอีกแล้วรึวะฮิ้งตรงกันทีว้าวทุกคนคะ่ะสวยมากๆเลยนะคะว้าวว้าว,ว,าวบรรยากาศนะคะวันนี้สีสันออกสีใสใสสีเขียวเขียวสวยไหมคะทุกคนนี่ก็คืออีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คือสเสน่ห์ของเมืองเลอกรัสนะคะเมืองเลอกัฐน,นะว้าวสวยมากๆเลยอุ้ยฝูงนกเห็นไหมทุกคนว้าวฝูงนกโูงัึนเนี่ยค่ะโฟกัสโซฟิวว้าวนะคะนี่ก็คือ สีสันเสน่ห์ของเมืองเลคัตถน,นนชีควดฟ้าอินดอร์ซูเฟราันนนั้ชีควดอินดอร เชอร์รี่ทุกหอยอยู่ในบ่อน,นี้หมดเลยค่ะประเทศนี้นะคะจะมีต้นสนที่เรียกว่าฟลิกเตอร์นะคะบัตมาคแมนมิติเซอรวิไฮดัดมิติเซทันนันบ่าวทัลเม ไม่ท ah, so ันน oh ่ไปาไ n e พัลเม่ทันเน่ฟิกเตไม่ท e ไม่ไม่เอิญไมใครเนิไม่ครเนนี่ก็คือเป็นนะคะเป็นทิวทัศน์เป็นทิวทัศน์ของหมู่บ้านเล็กกาชิซนดอบ ว้าว <Wow. S 2> <Yeah. S 1> นะคะวันนี้ลมแรงนะคะลมแรงเหมาะที่จะก้าวที่สวินอิชกูดฟิลเซอนะ yeah, f อ r surfer i ิสเพอ e ์เฟคเนะเหมาะเห็นไหมได้ยินไหมทุกคน p e r f e เ t นะคะสำหรับการมาเขาเรียกว่ามากีฬาเซอร์เวอร์ที่นี่เนาะส่วนใหญ่นะคะ,ะสายเที่ยวเนาะสายเที่ยวสายกีฬา ที่ยุโรปนะคะหรือฝรั่งเศสเขาจะมาที่นี่กันหรือสายแคมปิ้งเนี่ยค่ะมีที่สำหรับเป็นแคมป์เยอะมากเลย mm hmm. ชักมันปากินยองปากินยองวอสตัตติเเฟตเน็กต์บูร์เปิร์ินยองเปิร์ินยองเปร์ินยอง o ป็นอะไคอนท r วร์เด้อเปินยองเ บรรยากาศสีสันค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะชอบมากเลยที่นี่คือสีบ้านสีกระถางต้นไม้เห็นไหมสีกระถางต้นไม้นะคะตึกรามบ้านช่องคือมันมีสีสัน t เป็น <c oughs> The colorful up look at all this out, shirt let's t เ a ็ก on อไหมคะสวยไหมทุกคนอ่านะคะคนที่แบบเรียกว่าสายนะคะสายสุขภาพสายพักผ่อนจริงๆเนาะไม่ต้องวิ่งตามนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมามาเที่ยวที่นี่ ดีนะที่ถนนที่ถนนที่ถนนไม่ไม่ไม่ทาสีด้วยอ่าฟรากันวิโซเอารสตราสเซมักกันเอาคขายนฟาร์เปอร์วิโซส่มันฟาร์ไปมั้ไหมเชียวอ้นนี้กูเตอีเดย์นี่ร้านขนมเมื่อกี้นะคะที่ครันนี่มาทานขนมเนาะนี่ก็คือคาลิฟูนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกร้านอาหารต่างๆนะคะอกิมมกนี่ก็คือสีสันของของเมืองเลคคัตนะคะนี่ก็คือสีสันของโชเฟอร์ค่ะของคนขับรถขับเป็นีโชเฟอร์ร้ายาโชเฟอร์เอาคัลล์ฟูลกรนุนลาวไว้คัลล์ฟูลคัลล์ฟูลอโชเฟอร บรรยากาศนะอันนี้น่าจะเป็นร้านขายดอกไม้นะพนเพื่อนๆน่ารักมากนะคะยักไงบ้ามันกิดจะสตร์สเอาเดินเบกเอาเดินไปชัดเวิลค์เบรเวิลค์แบรกนัดวีลล่าฟินมิดเอเดนอลนพู Auf, Sie? auf die Falle so wollen ja. Sie gehen. Ja, genau. Also das müssen wir weiter unten, mein Schatz. Ah nein, dann, dann zurück kann auch andere. Man kann auch mal dort äh, Auto oben und wir gehen etwas trinken in diesem Restaurant oben. Ah, das können Sie nicht etwas trinken dort. Wieso nicht? Das ist nur für High Class. Dort muss man reservieren. Dort hat man einen Tisch zum Essen, da kann man nicht einfach wie bei uns im Sternen einfach Kaffee trinken gehen. Man kann auch mal schauen. Sie? Dann gehen wir dort essen? Ja. Aber einfach nur so für Kaffee ist es nicht. Hat sie schon mal probieren? Nein, aber ich habe schon studieren im Internet. Wenn, sie, wenn, wenn man noch nicht probiert, dann kann man noch nicht sagen Nein. การเอาชุบอ,ตอลตันกีฬาเป็นใครนะใครปัปหเรืเมองเวลาเราฝืไว้แต่วุนนั้นนี่ก็คืออีกด้านหนึ่งนะคะเรากลับมาแล้วค่ะทุกคนนี่ก็คือร้านขนม เสียงล่างสัมผัสอุปกรณ์โอเคดังคุณชลน,นี้เราก็จะไปแคมป์นะคะไปต่อที่แคมป์ที่กลุเอเน่ยพักกันค่ะ เหี้ยที่สุดสุดไฮว้าวอ่าดิซ่าอ,นนอนนิสนิกเมอร์ก้าวดะเลฟเนสโเนสทะเลอินทนิทสเปซยัลทุกคนคาเห็นข้างหน้าไหมคะนนู่เห็นข้างหน้าสีน้ำไหมนั่นก็คือที่เราขับรถผ่านมานะคะก็คือทะเลสาบสีน้ำออกสีเขียวๆนะคะแล้วก็ทะเลสีน้ำเงิน Speziante Farbe, gau? wie man da mehr ist, sehen. und so. Oh, uh, Ron Mark. Ron Ding Ding. Und sie Mutter. Wieso? Man kann sie halt gerne. Müdigkeit zu tun, sondern mit Sauerstoff machen. Ja. Wer kommen Ferien in Löckert überhaupt? Mehr Camping oder? Alles ein bisschen. Vor mehr, allem Surfer. Mehr Sport. Und da äh, kommen die Leute von ganzer. ก็ไ well no ม,ม่สะดวกนนที่นี่แต่นีเ่เป็นภาษาฝรั่งเศสที่นี่เป็นภาษาฝรั่งเศสที่นี่เป็นภาษาฝรั่งเศสที่นี่เป็นาเที่นี่ป็นภาษารั่งเที่นี่เป็นภาเที่ป็นภาาฝรั่งเศสที่น่าษาฝรั่เที่นีป็นภาาฝรั่งเศสที่นี่เาษ่งเที่นีาษสที่นี่เนภาษ่งเที่นี่เปนภาษสที่นี่เ็นภาษ่งเที่นาฝรั่งเศที่นี่เ็นภาษาฝรั่งเศส auf den Felsen gehen? Hä? Äh, wo denn? Nein, die Oberlin. ็คือทรเลสาบที่เลี้ยงห้อยนะคะหอยอ่อะไร,อยอยออรหอยจ้าเอาสเตหอยเชอรี่หอย ก็คือร้านอาหารนะคะร้านอาหารนี้อร่อยมากๆเลยอโอ้โหแดดแรงๆมากๆเลยนะเพื่อนๆแดดแห้งอหลีค่ะ นู่นนะคะก็คือเลอคัสเลอคัสบีชข้างหน้าก็คือนี่เลยนะคะเป็นที่ที่ ค่ะเพืเ่อนๆทุกคนโอเคแค่นี้นะคะ